สวัสดีครับพี่น้อง เจ ริมชีครับ มื้อนี้มาอัปเดตสถานการณ์น้ำชีพี่น้องเบิ่งครับ ว่าใกล้ถึงสะพานยังครับนี่ครับ พี่น้อง ใกล้ถึงหลังสะพานแล้วครับ นี่ครับสนามเปตองครับ นี่ครับสนามเปตองที่เรียนกันครับ ทุกวันอาทิตย์ครับ ใกล้ฮอดแล้วครับพี่น้องใกล้ฮอดแล้ว ใกล้ฮอดสนามเปตองแล้วครับนะครับ สนามเปตองครับ นี่ ใกล้ถึงท้องสะพานแล้วครับพี่น้อง พิกัด ตำบลท่าพระครับขอนแก่นครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งน้ำครับไหลบักแฮงครับ นี่ครับ ใกล้ถึงท้องสะพานแล้วครับ ทางนี้เป็นไหนเนาะใกล้ถึง ขอบยังครับนี่พี่น้องใกล้ถึงขอบ ตะฟัง ตะลิ่งแล้วครับ พี่น้องเบิ่งเอาครับ นี่ครับ อันนั้นจะเป็นหมู่บ้านศุภาลัยครับ นี่ครับหมู่บ้านศุภาลัยครับเขาเจ้าเฮ็ด กั้นไว้เบิดอ้อมไว้เบิดแล้วครับ นี่ พี่น้องเบิ่งครับน้ำไหลแฮงครับ นี่สิไหลลงไปสารคามนะครับพี่น้องอันนี้ไปทางสารคามครับ อันนี้มาทางชัยภูมิครับ นี่พี่น้องน้ำไหลบักแฮงเลยครับ ท่วมแล้วพี่น้องเริ่มท่วมแล้วครับ ฝั่งนี้ก็ มีน้ำเอ่อล้นมาแล้วครับฝั่งนี้ครับ น้ำก็เริ่มมาฝั่งนี้กันครับ นี่นั่นเป็นหมู่บ้านศุภาลัยครับ ทางนั้นครับ ใกล้แล้วพี่น้องพี่น้องเบิ่งครับ ใกล้ถึงแล้ว จะถึงขอบแล้วนะครับ ตอนนี้ครับนี่ตรงที่ผมยืนก็ใกล้แล้วครับนี่ครับ ขอบคุณครับ นี่อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่พี่น้อง นะครับ ตรงขาวๆโอ้จะเป็น อีกสะพานหนึ่งนะครับเป็นถนนมิตรภาพครับฝั่งทางพุ่นครับ อันนี้ในสะพานข้ามในหมู่บ้านครับ พี่น้องเบิ่งความแรงของน้ำครับ ไหลแรงครับพี่น้อง ใกล้ถึงสนามเปตองแล้วครับนี่ นี่ก็เป็นหมู่บ้านท่าพระวิเลศครับ ข้างหน้าเข้าไปนี่ครับ ท่วมซุปีครับ นี่ครับน้ำที่ล้นแล้วพี่น้องน้ำมาหลายครับไหลแรงครับ โอเคครับมื้อนี้มาอัปเดตสถานการณ์พี่น้องเบิ่งครับ ว่าน้ำใกล้ถึงสนามเปตองที่เล่นกันหรือยังครับ เดี๋ยวคลิปหน้าน้ำขึ้นอีกเดี๋ยวจั่งใด เดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ